สวัสดีครับท่านประธานจัดงานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมมีเวลาประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับ จะรักษาเวลาให้ได้นะครับสิบเอ็ดนาทีนี้นะครับเมื่อกี้ท่านพารณพูดถึงว่า บางประเทศเนี่ยตั้งคำถามเยอะคนไทยไม่ตั้งคำถามคนไทยเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับ ผมเคยไปทำโรดโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพูดจนจบเนี่ยสามร้อยคนไม่มีใครยกมือเลยแม้แต่คนเดียวนะครับพอลงจากเวทีเนี่ยเขามารุมถามเต็มไปหมด เราก็คล้ายๆคนญี่ปุ่นนะครับแต่นี้ผมอยากจะให้เรากลับมานั่งคิดดูนะครับว่า คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องเรียนเก่งหรือไม่ นะครับต้องมีความรู้เยอะขนาดไหนถึงจะทำงานได้เก่งนะครับผมเองเนี่ย background เป็นเด็กสำเพ็งนะครับแล้วที่บ้านเนี่ยมีคนอยู่ทั้งหมดตอนเด็กๆนะครับสามสิบเอ็ดคน นะครับอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับมีห้องน้ำสองห้องนะครับเพราะคุณพ่อมีลูกเก้าพ่อแม่สองคนเลี้ยงหนึ่ง นะครับอีกบ้านหนึ่งบ้านของคุณอามีลูกห้าพ่อแม่สองคนเลี้ยงอีกหนึ่งอีกหลังหนึ่งมีสี่นะครับ พ่อแม่สองคนเลี้ยงหนึ่งแล้วก็คุณปู่คุณย่าคนทำครัวอีกสองคนทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนครับมีห้องน้ำอยู่สองห้อง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ฝึกนิสัย ซึ่งกลายเป็น นิสัยที่ติดตัวมาก่อนที่เราจะมีการศึกษานะครับ แล้วผมว่าประเทศไทยเนี่ยเราเน้นเรื่องการศึกษามากซะจน ลืมสิ่งที่สำคัญกว่าการศึกษานะครับคือเรื่องของนิสัย จะฝึกนิสัยยังไง ให้เราเนี่ยเป็นคนที่ มีความเจริญก้าวหน้ารักดีในชีวิตนะครับเพราะว่านิสัยเนี่ยมันคือสิ่งที่เราทำได้เองโดยธรรมชาติไม่มีการบังคับเหมือนกับเราตื่นมาเราต้องถูฟันอาบน้ำเข้าห้องน้ำเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ คนที่มีนิสัยดีเนี่ยเหมือนกับเรามีเครื่องจักรที่ดีอยู่ในตัว ทำอะไรมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่นิสัยไม่ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นชอบเล่นเกมทั้งวันหรือว่าเปิด Facebook ทั้งวันนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่ถึงว่าแย่มากนะครับนิสัยเปิด Facebook แล้วก็ชอบ เล่นการพนันพวกเล่นเกมเนี่ยท้ายสุดก็จะเล่นการพนัน แล้วก็จะไปกับเพื่อนฝูงไปเที่ยวกลางคืนกินเหล้า สำเลเทเมาก็ติดนะฮะคืนไหนไม่ได้ออกเนี่ยอึดอัดไปหมด เหมือนกับคนมีนิสัยอีกแบบหนึ่งคือชอบนั่งสมาธิก่อนนอนเพื่อล้างสมองให้ว่างถ้าวันไหนไม่ได้สวดมนต์นั่งสมาธิก็นอนไม่หลับนะครับ เพราะนิสัยแต่ละคนเนี่ยถูกฝึกตั้งแต่เด็กแต่นี่คำถามคือว่าเราสอนเด็กให้เป็นคนดีสอนเด็กให้มีอนาคต นะครับโดยที่สอนอยู่ในห้องเรียน ว่านิสัยที่ดีต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่ผมว่านิสัยที่ดีเนี่ยเราฝึกได้โดยฝึกจาก สิ่งที่อยู่รอบตัวเขาเลย จะเป็นครอบครัวไหนก็ได้นะครับ ก็คือฝึกจากเริ่มต้นที่ห้องนอน ถัดมาก็คือห้องน้ำ ถัดมาก็คือห้องแต่งตัว ห้องกินข้าว แล้วก็ห้องทำงาน ห้าห้องนี้นะครับ ถ้าเราฝึกเด็ก นะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่อว่า ห้า ห้องที่ฝึกเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไปทำงานบริษัทไหน คนก็รับหมดนะครับ ห้องนอนฝึกยังไงครับ ฝึกให้ตั้งแต่ก่อนเข้านอนเนี่ย รู้จักทำใจให้ว่าง ก็คือฝึกสมาธิ คือเราอาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำแต่งชุดนอนเสร็จเรียบร้อย แต่เราจะนอนลำบาก ถ้าใจเรามัวแต่คิดเรื่องงานกลางวันยังไม่เลิกนะครับ ก็ถึงฝึกให้เราสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอน เพราะทำใจให้ว่างก็คือล้างใจที่มันเจออะไรมาทั้งวัน ให้สะอาดจะได้นอนได้ เราจะได้มีการหลับได้อย่างเต็มที่นะครับ ตื่นนอนก็ให้รู้จัก ตื่นเป็นเวลา ถ้าหากว่าเราตื่นแล้วเรากดสนูสแล้วก็นอน เพื่อให้กดสนูสต่อแล้วก็นอนอีกนะครับ ท้ายที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนทำงานนาทีสุดท้ายส่ง นะครับ มันถูกฝึกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะครับ ถ้าเราตื่นแล้วตื่นเลยนะครับ เก็บที่นอนให้เป็นระเบียบ พับผ้าห่ม เปิดหน้าต่าง ให้ลมมันถ่ายเทนะครับ เราก็จะกลายเป็นคนที่ทำงานเนี่ย ตรงต่อเวลา ตื่นขึ้นมาปั๊บ เราก็ทำตามกิจวัตรที่เราฝึกด้วยความเคยชิน เป็นความเคยชินนะครับ คนบางคนตื่นแล้วนอนไม่ได้ต้องตื่นเลย คนบางคนตื่นแล้วตื่นไม่ได้ต้องนอนต่อนะครับ เพราะถูกฝึกเป็นนิสัยนะครับ อันนี้ก็ต้องฝึกมาตั้งแต่เด็ก เสร็จแล้วก็คือการเข้าห้องน้ำ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ผมมี สามสิบเอ็ด คนใช้ห้องน้ำอยู่สองห้องนะครับ เป็นการเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นการฝึกให้เราเนี่ยรู้จักเคารพสิทธิของคนอื่น นะครับ เราใช้ห้องน้ำเนี่ย เริ่มต้นจากการที่เราใช้น้ำอย่างประหยัด สมัยก่อนเราต้องตักน้ำใส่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 ถังนะครับ เวลาอาบก็ต้องรอคนหลังให้มาอาบต่อ ก๊อกสมัยก่อนก็ยังไม่ได้ดีอย่างนี้นะครับ เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเคารพเกรงใจคนที่จะมาใช้ห้องน้ำต่อจากเรา แล้วต้องรักษาเวลาเพราะว่าทุกคนแข่งกันเข้าห้องน้ำแล้วจะไปโรงเรียนกันนะครับ แล้วก็ต้องฝึกให้ล้างห้องน้ำให้เป็น ก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเราล้างยังไง ล้างพื้นยังไง ล้างส้วมยังไง และส้วมนี่ต้องล้างคอห่านด้วยนะครับ คือคอห่านบางทีมันก็สกปรก การฝึกอย่างนี้เนี่ยฝึกอะไรรู้ไหมครับ ฝึกให้เราเนี่ยไม่ดูถูกคน เพราะว่างานที่งานที่สกปรกงานยังไงเนี่ยเราก็ เราก็ทำได้นะครับ เป็นคนไม่เลือกงาน เป็นคนไม่ดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่า เป็นคนที่ไม่ดื้อดึง ไม่มีทิฐิ เพราะเราสามารถทำในงานที่มันเป็นงานที่คนไม่ค่อยอยากทำกัน คือการล้างห้องน้ำนะครับ ล้างห้องน้ำนี่มีศิลปะนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ฝึกเรื่องนี้มาจนโตจนกระทั่งห้องน้ำผมทุกแห่งได้รางวัลที่หนึ่งประเทศไทยนะครับ จะเป็นห้องน้ำที่เทอร์มินอลก็ตาม ห้องน้ำที่เราทำใน งานทุกอย่างที่เราทำในห้องน้ำจะต้องสะอาดที่สุดนะครับ เพราะฝึกนิสัยนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ เนื่องจากถูกฝึกให้ล้างห้องน้ำนะครับ ก็เลยกลายเป็นคนที่เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ทนไม่ได้ถ้าห้องน้ำสกปรกใช้ไม่ได้ มีนิสัยเสียมากเวลาขึ้น ห้องน้ำของเครื่องบินนะครับ เวลามันสกปรกเนี่ยเข้าไม่ได้ ผมต้องเสียเวลา สิบห้า นาทีเช็ดหมดทุกอย่าง แล้วค่อยลงมือใช้ ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับ มันมันไม่ออกครับ มันต้อง เห็นน้ำสกปรกอยู่ที่พื้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เป็นเป็นโฟเบียชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกอย่างนี้เนี่ย เรื่องห้องน้ำนะครับ นอกจากฝึกให้เรารักความสะอาดแล้ว ฝึกให้เราใช้น้ำอย่างประหยัด ฝึกให้เรารู้จักเรื่องของการเคารพสิทธิของคนอื่น ว่าคนอื่นเขาก็รอเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่รู้จัก งานที่เราอยากจะทำเนี่ยว่างานทุกชนิดเนี่ยเราอย่าเลือกเราทำได้ทั้งนั้นนะครับ ฝึกให้เรารู้จักเกรงใจคน ต่อมาก็คือห้องอาหาร ห้องอาหารนะครับเราเราฝึกอะไรในห้องอาหารนะครับ ในห้องอาหารเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก แต่ห้องอาหารที่ฝึกเยอะมากนะครับ ห้องอาหารฝึกตั้งแต่การ ทานอาหารนะครับ ว่าที่บ้านผมเนี่ยเขาจะให้นั่งพร้อมๆกัน พร้อมหน้ากันหมดนะครับ สมัยก่อนคุณพ่อเขาจะเป็นคนเฮี้ยบมาก ทุกคนต้องนั่ง ถ้าใครเดินเนี่ยพ่อไม่ยอม นะครับ ถือว่าไม่เคารพคนอื่นที่มานั่งกินข้าวแล้วเขาอุตส่าห์นั่งอยู่ทั้งหมดพร้อมโต๊ะกันนะครับ พ่อก็มีกฎว่า ตักข้าวไม่ว่าแต่ต้องกินให้หมดจาน ใครกินไม่หมดจาน พ่อไม่ยอมให้ลุกเลยนะครับ และกับข้าวเนี่ยต้องตักให้พอดีตัว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าเรามีไข่พะโล้อยู่สองฟอง พ่อแม่ลูกสี่คนเนี่ย ก็ฝึกให้ ตักไข่พะโล้สักครึ่งหนึ่งแล้วให้แม่ก่อน แล้วก็ตักให้พ่อ แล้วตักให้คนอื่น เราเนี่ยเป็นคนสุดท้าย เสร็จแล้วช้อนเนี่ยก็ให้วางปลายช้อนไปที่ผู้ใหญ่ เพื่อท่านจะได้ตักได้ง่าย ๆ คือฝึกอย่างนี้เป็นนิสัยประจำว่า ทำให้เรารู้จักว่าเออเวลากินข้าวต้องมีมารยาทแล้วต้องรู้จักเสียสละให้กับผู้ที่มีอาวุโสกว่านะครับ ดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เวลาไปในชีวิตการทำงานจริงๆเนี่ยถ้าพวกเราสังเกตดูนะครับเมื่อกี้เพลินผมก็เจอพวกที่นี่หลายคนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นคนว่าเวลาเข้าลิฟต์ก็ต้องเข้าคนสุดท้าย มันเป็นนิสัยติดตัวละ เวลาออกจากลิฟต์ก็ต้องให้คนอื่นออกหมดก่อน แล้วตัวเองออกเป็นคนสุดท้าย แล้วถ้าออกก่อนรู้สึกมันฝืนๆมันก็ไม่ได้ถูฟันมาตอนเช้า คือมันเป็นความเคยชินที่เราทำจนเป็นนิสัยประจำตัวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับเป็นเนื้อที่ดีนะครับ ที่เราจะไปผัดอะไรก็ได้ มันก็มันก็อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังพออร่อยบ้าง แต่ถ้าเนื้อไม่ดีแล้วเนี่ยใส่อะไรเข้าไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่อร่อย นะครับ ใส่ความรู้เข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะครับ และโลกวุ่นวายทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะคนไม่มีการศึกษานะครับ เพราะคนนิสัยไม่ดี และมีการศึกษาเยอะ นะครับ คนนิสัยไม่ดีมีการศึกษาเยอะ ผมเคยไปคุยเวลาสัมมนากันนะครับ ไปโรดโชว์กันเนี่ย พวกเขาก็บลัฟกันนะครับเขาก็บลัฟกัน เขาบอกว่ามหาวิทยาลัย I เนี่ยดีกว่ามหาวิทยาลัย U นะครับ พวก Stanford เอ็ม ไอ ที Harvard เขาบลัฟกันเขาบอกทำไม เพราะว่าของ I ติดคุกน้อยกว่า U ของ you ติดคุกเยอะกว่า นะครับ เวลาเกิดเรื่องเอนรอนก็ตาม เกิดเรื่องอะไรก็ตาม ก็จะบอกว่าของ I ไม่มีติดคุกนะ ติดสองคน ของ you ติดสี่คน นะครับ มันกลายเป็นบลัฟกันในเรื่องแปลกๆไปแล้วนะครับ พวกฝรั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมอยากจะเรียนว่า นอกจากห้องอาหารที่เราฝึกนิสัยเรานะครับ ให้เป็นคนรู้จักเสียสละ รู้จักมีมารยาทนะครับ แล้วก็ฝึกต่อไปก็คือห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวเนี่ยเราฝึกได้เด็กได้ให้รู้จัก <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการแต่งตัวพอประมาณ ตามทรัพย์ที่ตัวเราเองมีอยู่นะครับ ไม่ใช่เสื้อผ้าเต็มตู้แล้วไม่ทิ้ง ฝึกให้รู้จักสำคัญที่สุดเลยนะครับ ฝึกให้รู้จักตัดใจ เสื้อผ้าไม่ใส่ต้องทิ้งซะให้หมด แล้วเอาไปบริจาคให้คนอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเองเนี่ยรู้จักเสียสละ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เราก็เอาออกนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าใครมีรองเท้าเกินห้าคู่นี่ก็เกินความจำเป็นไปเยอะแล้วนะครับ ผมว่าในนี้จะมีเกินห้าคู่ทั้งห้องมั้งครับ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารองเท้าแตะสองคู่ก็พอนะครับ รองเท้าใส่จริงสามคู่ก็พอละนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างแย่ๆนะครับ คือคุณจะซื้อรองเท้าเกียร์อย่างคู่ละสี่พันก็ได้ แต่คุณมีรองขาอยู่สองข้างนั่นเอง คุณใช้รองเท้ายี่สิบคู่ได้ไง ถูกไหมครับ อันนี้ผมผมพูดไม่ได้กระทบกระทั่งใครเลยนะครับ พูดด้วยความตั้งใจดีว่าเราจะฝึกเด็กได้ยังไง ให้เด็กเป็นคนมีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็ นอกจากห้องแต่งตัวแล้วนะครับ ก็คือต้องฝึกเขารู้จักเก็บข้าวของเป็นระเบียบในห้อง เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยใครใครมีตู้ ที่กินที่ที่สุดในบ้านก็คือตู้เสื้อผ้าพวกเราต้องยอมรับอย่างนะครับ และตู้เสื้อผ้าก็ลามไปที่ตู้เก็บของด้วย เพราะเปิดตู้เก็บของมีแต่เสื้อผ้าเก่าเราที่เราไม่ยอมทิ้งนะครับ เราหวังว่าสักวันหนึ่งในชีวิตไอ้ตัวฟิตๆเราจะได้กลับมาใส่ใหม่เพราะเราผอมลงนะครับ เราก็เลยไม่ยอมทิ้งมันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะให้ตัดใจว่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าถูกๆมีเยอะแล้วนะครับ สวยด้วยนะครับ ยี่ห้อญี่ปุ่นเข้ามาเยอะแยะเลย ตัวแปดเก้าร้อยบาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตัดใจไปครับ อะไรที่ไม่ได้ใส่เกินสองเดือนเราไปบริจาคดีกว่า อันนี้เป็นการฝึกนิสัยเรานะครับ ให้รู้จักตัดใจในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้เพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะครับ แล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องทำงานนะครับ ห้องทำงานเนี่ยเป็นห้องที่ฝึกเราเนี่ยให้รู้จักการจัดลำดับความสำคัญนะครับ เราไปห้องทำงานบางคนเนี่ยเราจะรู้สึกตกใจเลยนะครับว่า ห้องทำงานเนี่ยกระดาษกองเต็มโต๊ะเลย กระดาษกองเต็มโต๊ะเนี่ยบอกนิสัยเราสองอย่างนั่นเอง คืออันที่หนึ่งไม่ตัดสินใจ กองไว้อยู่ที่โต๊ะไม่ยอมผ่านไป อันที่สองเป็นคน insecure คืออยากจะรู้ไปหมดแล้วก็กระดาษวางอยู่บนโต๊ะเรา เราจะได้หยิบได้ โดยลืมไปว่าทุกอย่างที่เราอยากรู้เนี่ยมันอยู่ในมือถือเราเกือบหมดแล้วนะครับ เรามีอะไรที่เรา search ได้หมด เพราะฉะนั้นห้องทำงานผมเนี่ย รู้สึกจะมีท่านท่านมูลนิธิประธานมูลนิธิไปนะครับ ท่านก็ตกใจว่าห้องทำงานผมเดี๋ยวนี้กระดาษสักใบก็ไม่มี โทรศัพท์ก็ไม่มี เพราะเราใช้โทรศัพท์มือถือหมดแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีเพราะว่าใช้แท็บเล็ต เพราะฉะนั้นห้องทำงานนั่งคิดไปคิดมา เอ๊ะไม่รู้จะไปห้องทำงานทำไม เพราะมันแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ ก็เอาไว้อวดแขกเฉยๆนะครับ เอาไว้อวดแขกว่าเราไม่มีอะไรทำนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งห้าห้องนี่นะครับ ฝึกห้องสุดท้ายอย่างห้องทำงาน ฝึกให้เรารู้จักมี priority ในการทำงาน อะไรก่อนอะไรหลัง อะไรมีความสำคัญกับงานมากกว่าเพื่อน บางคนไล่ priority ไม่ถูก ก็เลยจัดงานไม่เป็น ทำให้งานที่เราทำออกมาเนี่ยมันกระโดดไปกระโดดมาสับสนนะครับ ถ้าเราจัด priority เป็นในห้องทำงานเราจะสะอาดสะอ้าน แล้วก็รู้หมดว่าเราควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ แล้วข้อสำคัญที่ผมอยากจะฝึกพวกเราเองที่ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามนะครับว่า อย่าอย่าให้มีอะไรที่มันรกบนโต๊ะมากนักเลยครับ เพราะว่าเวลาผมไปเห็นห้องใครที่มันรกมีกระดาษเต็มโต๊ะเนี่ยผมก็คิดอยู่อย่างเดียวคือไม่ตัดสินใจหรือ insecure ในชีวิตตัวเองนะครับ ต้องกอดกระดาษไว้เต็มไปหมดนะครับ ทั้งห้าห้องนี้นะครับ ฝึกอะไรครับ ข้อแรกเลยฝึกให้รักษาความสะอาด คนเราถ้ามีความสะอาดสักอย่างแล้วเนี่ยก็ก็น่าคบแล้วนะครับ ข้อที่สองฝึกให้มีระเบียบวินัย นะครับ ข้อที่สามฝึกให้เราตรงต่อเวลา ข้อที่สี่ฝึกให้เราเป็นคนสุภาพ นะครับ และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องการฝึกสมาธิ คือฝึกให้เราเนี่ยรู้จักนอกจากขัดถูร่างกายให้สะอาดแล้วเนี่ยฝึกใจตัวเองเนี่ยให้สะอาดสะอ้านเวลาเราต้องรับเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับ ผมคิดว่า เรากลับไปดูญี่ปุ่นนะครับเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอพรหมินทร์นะครับ คุณหมอก็พูดถึงเยอรมันด้วย ผมย้อนกลับไปสมัยเมจิ สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ญี่ปุ่นเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ย เปิดประเทศได้ไม่นานเท่านั้นเอง แค่ไม่ถึง สี่สิบ ปี กลายเป็นประเทศมหาอำนาจ ซึ่งไม่ใช่คนขาว สามารถรบชนะหลายประเทศกองทัพเรือเขานะครับ เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยมีเบสิกอยู่อย่างก็คือว่าเป็นคนมีระเบียบวินัยทำงานเป็นทีมเวิร์ก ทำอะไรทำจริง แล้วเวลาทำเนี่ยทำด้วยความละเอียดประณีตนะครับ เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาอะไรใส่เข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ปรับตัวได้แล้วนะครับ ผมคิดว่าก่อนที่เราจะเอาความรู้ใส่เข้าไปให้คนเยอะๆนี่นะครับ เราฝึกนิสัยที่ทำให้เราเป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าดีกว่า ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีนิสัยอย่างที่ผมบอกนะครับ คือนิสัยรักษาความสะอาด นิสัยมีระเบียบ นิสัยเป็นคนสุภาพนะครับ นิสัยเป็นคนตรงต่อเวลานะครับ ผมว่านิสัยหลักๆพวกนี้นะครับ มันจะก่อให้ subsequent ที่เกิดขึ้นคือเป็นคนกตัญญู นะครับเป็นคนรู้จักถ่อมตัว เพราะว่าสี่อย่างที่เป็นตัวหลักๆนี่นะครับก็จะฝึกเราเองเนี่ยให้เกิดนิสัยที่ดีตามมาเรื่อยๆการมีนิสัยที่ดีติดตัวเนี่ยเราโชคดีที่ว่ามันเหมือนกับเป็นเครื่องจักรที่ดี เครื่องจักรอันนี้เนี่ยเวลายิ่งทำมันก็จะยิ่งมีแต่เรื่องดีๆดีขึ้นเรื่อยๆถ้านิสัยไม่ดีนะครับเช่นเราเราติดไปเที่ยวตอนกลางคืนท้ายที่สุดก็จะมีเรื่องตามมาเยอะแยะไปหมดนะครับมีเรื่องติดยามีเรื่องขับรถเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องอะไรเต็มไปหมดถ้านิสัยที่ดีนะครับคือฝึกให้เป็นคนทำงานบ้านเสร็จก่อนเวลาอ่านหนังสือก่อนที่จะเข้าเรียนนี่คือการฝึกนิสัย นะครับผมเลยคิดว่าวันนี้เป็นคนได้มีโอกาสพูดนะครับถัดจากท่านพรณนะครับผมว่าก่อนจะเอาความรู้อย่างอื่นเข้าไปนะครับ เรามาเริ่มฝึกลูกหลานเราให้มีนิสัยเป็นคนดีซะก่อนดีไหมครับรักรักในสิ่งดีๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถรองรับสิ่งที่เราจะสอนต่อไปนะครับผมเชื่อว่าใครมีนิสัยเบสิกอย่างที่ผมบอกนะครับไปทำงานที่บริษัทผมก็ตามไปทำงานที่บริษัทดรวิชิตก็ตามคุณสมก็ตามไม่ต้องมีความรู้เยอะมีสี่ข้อนี้ท่านท่านรับไหมครับน่าจะรับนะครับเอาเอาเอาเบสิกสี่อย่างก็พอนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ก็ จะสังเกตดูว่าคนเรียนเก่งนะครับไม่ได้แปลว่าคนเก่งเสมอไป แต่คนเก่งทุกคนที่เราไปเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเรียนจบไม่จบเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขาจะมีนิสัยเนี่ยที่สร้างความเจริญให้กับตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเขานะครับ ผมตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับก็บอกให้ผมรักษาเวลาที่เหลือผมอยากให้เป็นคำถามนะครับผมมีสั้นๆแค่แค่นี้ครับคือห้าห้องชีวิตนะครับทุกคนเอาไปใช้เอาไปสอนลูกหลานนะครับ อย่าไปสอนในห้องเรียนไม่เกิดผล สอนที่บ้านเนี่ยครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นิสัยที่ผมชอบล้างมือแล้วก็อาบน้ำนะครับ ถูตัวให้สะอาดแค่นั้นเท่านั้นเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำศูนย์การค้าเนี่ยสะอาดที่สุดนะครับจนกระทั่งมีคนล้อผมว่าผมทำศูนย์การค้าให้คนมาเข้าส้วม ผมก็บอกว่าใช่ครับแล้วก็ได้ผลด้วยคนมาเข้าส้วมกันเต็มทุกวันเลยนะครับ ผมทำที่แฟชั่นไอแลนด์ด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นี่มีคนมาแสนสองหมื่นคน นะครับมาเข้าส้วมอย่างเดียวครับที่ทำอะไรนะครับ ไม่ทราบมีคำถามอะไรตามสบายเลยนะครับผมผมขอขออนุญาตเพราะพี่วิชิตท่านบอกว่าขอให้รักษาเวลาให้ตรงเวลาผมก็ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ สิบเอ็ดโมงก็เลิกได้พอดีเชิญตั้งคำถามเลยครับเพราะสี่ข้อที่สอนไว้คือตรงต่อเวลาจำได้ไหมครับผม ผมก็เลยกลัวว่าพูดไปแล้วตัวเองทำไม่ได้นะครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ คุณอนันต์ อัศวโภคิน ประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัท แลนด์ แอนด์ เฮ้าส์ จำกัดมหาชนค่ะ ทึ่งมากเลยค่ะที่ท่านสามารถนำเอาธุรกิจแล้วก็มาบวกเข้ามากับการที่จะ ปลูกฝังให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนนะคะสามารถที่จะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งต่อไปในอนาคตแล้วก็ซูชิงไม่เคยอยากจะไม่เคยรู้สึกอยากจะล้างห้องน้ำขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะอยากจะรีบกลับบ้านแล้วก็เข้าไปล้างห้องน้ำรีบจัดของทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตใช่ไหมคะไม่ได้ดู insecure เหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะคุณอนันต์ได้บอกไปนะคะจะเป็นช่วงของการถามคำถามแล้วนะคะตอนนี้หลายๆท่านอาจจะเริ่มเขียนคำถามลงในกระดาษแล้วนะคะเดี๋ยวรบกวนให้ทีมงานช่วยเก็บคำถามนั้นนะคะแล้วเราจะขึ้นมาอ่านกันบนเวทีค่ะ หรือว่าในระหว่างที่เรากำลังรอคำถามคำถามมาแล้วนะคะ คำถามข้อแรกนะคะอยากจะรบกวนขอหลักคิดในการบริหารความล้มเหลวอย่างไรค่ะ ดิฉันชอบสีหน้าของคุณอนันต์เมื่อสักครู่มากเลยนะคะ
คำถามดูง่ายแต่ว่าลึกซึ้งมากนะฮะ ผมฟังแล้วยังไม่รู้แปลว่าอะไรเลยฮะ บริหารความล้มเหลวแปลว่าแปลว่าอะไรครับ คือบริหารให้ล้มเหลวหรือว่าล้มเหลวแล้วบริหารให้ดี
หรือว่าจะเป็นการรับมือกับความล้มเหลวหรือเปล่าคะถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าเกิดความล้มเหลวขึ้นแล้วจะทำยังไงให้มันเกิดคือทำให้เป็นดีที่สุดนะคะรับมือกับมันให้ดีที่สุด
คือคืออย่างนี้นะครับผมผมพอเข้าใจคำถามนะครับคือผมเองเนี่ยเกือบจะล้มละลายในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับเอ่อก็คือกู้หนี้ยืมสินเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ไปเยอะนะครับแล้วเป็นความที่ตัวเองไม่ค่อยฉลาดนักการศึกษาไม่ค่อยดีนะครับคือไปกู้ดอลลาร์มาขณะซึ่งรายได้เป็นบาทหมดนะครับพอลดค่าเงินบาทเราขาดทุนไปสัก สามสี่ หมื่นล้านนะครับก็ถามว่าบริหารความล้มเหลวไงครับ ก็เจรจาเจ้าหนี้เวลาเจรจาเจ้าหนี้ผมก็นั่งหัวเราะตลอดเลย ไม่ได้กลุ้มใจอะไรเลย นะครับเจ้าหนี้ก็ถามผมว่าทำไมผมเป็นหนี้ตั้งเยอะแยะแล้วไม่กลุ้มใจเลยเลย ผมว่าผมนึกถึงตอนเด็กๆที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีของเล่นข้างบ้านผมลูกเขาน้อยพ่อแม่เขาซื้อของเล่นให้เขาบ่อยรุ่นใหม่เลยพอมีทีไรผมก็เคยยืมเขาเล่น ตั้งแต่ผมยืมมาเนี่ยหน้าตาเขาไม่มีความสุขเลยเพราะของเล่นเขาอยู่กับผมนะครับ ตราบใดที่ผมไม่คืนของเล่นเขาเขาก็กลุ้มใจผมก็ยังมีความสุขอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าผมเข้าใจว่าทำไมพวกนายแบงค์เนี่ยกลุ้มใจเวลามาหาผมแล้วทำไมผมไม่กลุ้มใจนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเราอาจจะมีช่วงเวลาของการถามคำถามสั้นๆนะคะแต่ว่าก็ได้ข้อคิดดีๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อมพื้นฐานนะคะโดยที่ดูจากเรื่องง่ายๆในเรื่องที่พื้นฐานที่สุดก็คือเรื่องห้องต่างๆภายในบ้านค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณอนันต์ อัศวโภคินประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัทแลนด์แอนด์เฮ้าส์จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะมาต่อกันที่วิทยากรท่านที่สามแล้วนะคะท่านที่สามท่านนี้ค่ะขอเชิญรับฟังนะคะจากดรวิชิตสุรพงษ์ชัยประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ